ปุ๋ยทางดินถึง
ก็ 10 วันใส่หน
10 วันใส่หน ใส่ตั้งแต่ช่วงลูกเท่าไหร่นะฮะ
ช่ วง ช่วงลูก60 วันไปแล้วอ่ะ
60 วันก็คือประมาณ65จะเข้า70
มัน ใช่
ก็ใส่หนึ่งครั้งใส่สูตรอะไรไปครับ
ใส่เรื่อยๆก็สูตร15 10สวมกับบุดิน
15 5 20ผสมกับบุญดินเลย
สวมบุดิน
ครับผสมบุญดิน แล้วก็อีก10 วันก็ใส่อีกทีนึง
ใส่อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งก็ ใส่สูตร สูตรไหนครับ
พออายุได้สัก80 วันหรือ90 วันเนี่ยก็เปลี่ยนสูตรใหม่แล้วเปลี่ยนเป็น11 6 25
11
6 25
6 25 อ๋อ
อ่า
ก็คือเน้นตัวท้ายเพิ่มขึ้น
ใช่
ช่วงทำใบลุงวิเชียรทำยังไงบ้างครับเผื่อมีใครสนใจว่าเฮ้ยอยากได้ใบสวยๆเหมือนของลุงวิเชียร
ก็ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเซรั่มสาม
อ๋อ
มีก็มี ไมเนอร์บุญดิน
ไมเนอร์บนดิน
แล้วทางใบก็ฉีดจุนทานพืชเท่านั้นเอง
ครับก็คือชุด3เกลอ
เออ
อ๋อครับ
ตามเกลือ
ก็ใช้แค่นี้
ชเนี้ย
มีอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่ามีกักกักอะไรไหมของลุงวิเชียรนะ
กักอะไร
<laughs> มีแต่คนแถวนี้บอกมาถามลุงวิเชียรบอก ก็ไม่ค่อยบอกอะไรเลยก็บอกใช้แค่นี้อะไรเงี้ย
ก็ใช้แค่นี้จริงๆไม่ได้กักก็
เขาก็ไม่เชื่อนะ
เออ
หลายส่วนเขาไม่เชื่อนะ <laughs> ก็คือ แปลงนี้ถ้าใครจำได้ก็คือลุงวิเชียรใช้
ทำ ปิดพันก็
ของอาจารย์โลด
ใช่
ตั้งแต่กระสอบขาว
ตั้งสับเขา
ตั้งแต่กระสอบขาวนะ
4 ปีแล้ว ตั้งสับเขาไม่มีกลามอยู่แล้ว
<laughs> เออ
ก่อนใช่อ่ะก่อนที่มันจะใช่อ่ะใบมันจะเล็กๆแล้วหมอมันจะไม่ดำเงี้ย
ครับ ไม่ใบไม่เคยดำเลย
มันจะเหลืองๆไม่ค่อยดีอ่ะไม่ใหญ่ด้วย
กราบสวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านนะครับผมตอนนี้น้องก้องก็อยู่ที่สวนของคุณลุงวิเชียรนะครับผมและคุณลุงวิเชียรนะครับผมก็ได้ใช้แนวทางและผลิตภัณฑ์ของเกษตรรับทราบนะครับผมครบทุกชนิดทุกอย่างและใช้ตามแนวทางทุกอย่างเลยนะครับผมผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเชิญทางนี้เลยครับผม อันดับแรกดูจากภายนอกเรื่องใบก่อนนะครับผมใบนะครับตอนนี้นะครับผมสถานการณ์ตอนนี้คือมีลูกเต็มต้นอยู่นะครับผมแต่ว่าใบยังมีความเขียวมัน ดำเงานะครับผม นี่ครับดูให้หมดเลยครับผมนี่สวยมากๆครับผม มาดูใบโคดอัพข้างในต้นนะครับ นี่ครับ ใบเงามากครับใบเงามากโดยที่ใบไม่โกรนใบไม่หลุดใบไม่ร่วงเลยนะครับผมทั้งที่มีลูกอยู่บนต้นอยู่นะครับผม ดูครับผม มากันเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าสวนนี้เขาบำรุงต้นยังไงบ้างนะครับตั้งแต่ทำใบสะสมอาหารนะครับผมจนถึงบำรุงลูกนะครับ ดูครับผม ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนเลยครับผมผลตอบรับของสวนนี้คือลูกทุเรียนมี โอ้โหผมจะบอกว่าทรงสวยมากๆนะครับผมและลูกโตมากๆคือเหมือนหนังสือเลยนะครับผมเนาะก็คือเขาเนี่ยทำตามแนวทางมาตั้งแต่ต้นจนถึงตัดลูกเลยนะครับผมตั้งแต่ช่วงทำใบก็เอาตรงคือไม่ได้มีอะไรมากเลยนะผมช่วงทำใบเนี่ยก็เขาจะใช้เป็นตัวชุด3เกอร์นะครับผมกับ5 25 30แค่นั้น2ตัวนะครับผมสะสมอาหาร ฉีดทางใบสะสมอาหารมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับผมส่วนทางดินก็เป็น 15 5 20 ผสมกับบุญดินนะครับผมแค่ 2 อย่างเองนะครับสรุปนะครับผมในช่วงทำใบของสวนคุณลุงวิเชียรนะครับผมใช้ 15 5 20 บวกกับบุญดินอย่างละ1ต่อ1นะครับผมหว่านทางดินนะครับผมเนาะหว่านน้อยๆแต่บ่อยๆครั้งนะครับผมและส่วนของทางใบนะครับผมฉีดแค่ 5 25 30 กับตัวชุด3เกลอนะครับผมฉีดไปเรื่อยๆนะครับทุกๆ7ถึง15 วันนะครับส่วนปุ๋ยทางดินก็ใส่เป็น 10ถึง15 วันนะครับผมผลตอบรับออกมาก็ได้อย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้คือจะเป็นผลตอบรับในส่วนของข้างในต้นนะครับผมลูกทุเรียนสวยมากๆนะครับ คือ A B หมดเลยนะครับผมไม่มี C ไม่มี D เลยนะครับทรงสวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูที่ภายนอกกันก่อนครับ เมื่อกี้นี้ผมลืมบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับผมส่วนนี้ก็มีการใส่ไมเนอร์ในช่วงที่แตกใบอ่อนนะครับผม แตกใบอ่อนแบบนี้นะครับส่วนนี้ก็ทำการใส่ ไมเนอร์ไปเลยนะครับใส่ไมเนอร์ไปเลยทุกครั้งที่แตกใบอ่อนนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ภายนอกก็เป็นแบบนี้ทุกต้นครับใบเงาทุกต้นครับผม นี่ครับ ใบเงาทุกต้นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าช่วงที่เขาเป็นลูกอยู่เนี่ยเขาใช้อะไรในการบำรุงบ้างนะฮะ ดูนะฮะนี่ ใบเงามากครับผมแล้วก็มีการแตกใบอ่อนออกมาด้วยทางนี้ด้วยนะครับ ใบอ่อนก็มีอาการแตกมาตามปกติเหมือนกับสวนอื่นๆเขานะครับผมแต่ว่าด้วยพื้นฐานใบเนี่ยนะครับของสวนคุณลุงเนี่ยเขาทำมาดีมากๆนะครับผม ไม่มีราจุดสนิมราจุดสลายไม่โดนแมลงเลยนะครับผมตั้งแต่ช่วงทำใบเนาะจนทำให้ใบเนี่ยมันออกมาสมบูรณ์แบบนี้นะครับผม มีผลกระทบเรื่องปัญหาน้อยมากๆนะครับผม เอาง่าย พื้นฐานใบเก่าดีนะครับเพราะว่าสะสมอาหารมาดีนะครับผมทำใบมาดีนั่นแหละครับคือว่าถ้ามีปัญหาต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นมีลูกเยอะนะครับผม ใบนะครับผมที่ดีอยู่แล้วเนาะเขาส่งสารอาหารไปที่ลูกได้เนาะมีใบอ่อนมาด้วยนะครับผมใบเนี่ยที่มีความสมบูรณ์แบบนี้นะครับเขาก็สามารถส่งอาหารให้ทั้งใบอ่อนแล้วก็ลูกได้นะครับโดยที่ลูกกับใบอ่อนเนี่ยไม่ต้องแย่งกันนะครับผมทำให้ผลตอบรับนะครับที่ลูกเนี่ยออกมาสวยอย่างนี้นะครับผมมาดูมาอีกดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นนะครับมีอีกหลายต้นนะครับ ดูครับดูกิ่งนะเขา ทำตั้งแต่ตอนปลูกเขาทำมาดีมากนะครับผมตอนปลูกนะ อายุต้นนี้นะครับผมอายุต้นนี้นะครับเห็นต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ต้น8ปี9ปีนะครับต้นอายุ6ปีนะครับผมเนาะดูรากครับ ดูรากดูลำต้นเมื่อเทียบกับตัวน้องกล้องนะครับดูรากดูลำต้นเนาะ เขาใส่ใจดูแลมาดีมากๆนะครับสำหรับส่วนนี้นะเดินตามแนวทางทุกระบบระเบียบนิ้วเลยครับดูลูกนะฮะ ไปดูต้นอื่นกันตอนดีกว่า มาครับผม แล้วก็ช่วง บำรุงลูกนะครับช่วงบำรุงลูกช่วงที่ เป็นลูกเนี่ยเขาดูแลอะไรยังไงบ้างนะครับผมดูใบอ่อนเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับใบอ่อนเนี่ย ใบอ่อนก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ดูครับแล้วเป็นทุกต้นเป็นอย่างนี้ทุกต้นนะครับ ช่วงลูกนะครับเอาตัวนี้ก็ได้ครับตัวก็ได้ครับ ช่วงที่เป็นลูกเนาะ ช่วงที่เป็นลูกบำรุงอย่างไรบ้างก็คือว่าเริ่มจากตอนเล็กก่อนเลยดีกว่าครับตามจริงก็ทำทุกแนวทางตามที่ของเกษตรรับทราบบอกแล้วครับผมแต่ผมจะมาบอกอีกทีนะครับช่วงลูกขนาดเล็กนะครับผมคุณลุงวิเชียรจะยังไม่ค่อยได้ใส่อะไรเลยนะครับปล่อยไปเลยเนาะก็ใส่เป็นแค่บุญดินนะครับผมใส่น้อยๆครับบุญดินวางไปเลย1ครั้งนะครับผมแล้วรอจนถึงผลอายุ60วันนะครับ60วันก็บุญดินผสมกับ15 5 20นะครับผมเนาะแล้วก็ทำงี้ทุกๆ10วันครั้งเลยนะครับตั้งแต่60วัน70วัน80วัน90วัน100วันเนี่ยคุณลุงจะใส่ปุ๋ยทุกๆ10วันนะครับผมเนาะแต่ ลูกช่วงอายุ60วัน70วันเนี่ยคุณลุงจะใส่เป็น15 5 20บวกกับบุญดินนะครับแต่เมื่อลูกถึงขนาดอายุที่80วัน90วัน100วันเนี่ยคุณลุงจะใส่เป็นตัว11 6แล้วก็25นะครับผม11 6 25นะครับผมใช้เป็นสูตรนี้นะครับผมก็ คือเป็นเน้นไปที่การใส่โพแทสเซียมที่สูงนะครับผม11 6 25 บวกกับบุญดินนะครับวางไปเลยนะครับแค่จริงก็แค่นี้เองนะครับผม ก็ได้ผลตอบรับออกมาที่เป็นแบบนี้เลยครับ งามๆแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ คือ หลักๆที่ส่วนนี้เป็นจุดเด่นเลยคือเขาปูพื้นฐานมาดีมากๆนะครับผมบำรุงทุกระเบียบนิ้วนะครับบำรุงมาดีมากๆทำใบมันดีมากสะสมอาหารมายอดเยี่ยมนะครับผมสรุปแล้วนะครับปัญหาต่างๆที่เจอกันบ่อยๆเนี่ยเช่นแบบว่ามีลูกแล้วใบโกนใบร่วงเนี่ยไม่ได้เกิดเลยมีลูกแล้วใบเหลืองมีลูกต้นโทรมไม่มีกระส่วนนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ลูกเล็กไม่เล็กแน่นอนก็เห็นภาพกันไปแล้วนะครับผมเนาะมาดูที่มุมนี้มันดีกว่านะครับ เนี่ยเป็นทุกต้นครับผมเป็นทั้งหมดทุกต้นแบบนี้นะครับผมใบเขียวมากนะใบสวยเหมือนช่วงทำใบสะสมอาหารเลยนะครับผมใบมันเงาใบใหญ่มากเลยครับอันนี้คือ สุดยอดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับช่วงทำใบสะสมอาหารนะครับผมเป็นช่วงที่จำเป็นมากมีผลกระทบต่อลูกในปัจจุบันมากๆนะครับผมไม่ใช่ว่ามีปัญหาแล้วค่อยมาแก้ตอนนี้นะครับผมการป้องกันเป็นวิธีที่ดีสุดนะครับผมป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขนะครับผม ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube เกษตรรับทราบด้วยนะครับผม ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ